ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวขำที่จะทำให้ค่ำคืนนี้ของคุณได้ฮากันจนตากรอก
พบกับเราทั้งสี่คนนะครับในซิทคอมวาไรตี้ครอบครัวขำ
ขำรับเชิญของเราวันนี้เป็นใครมาจากไหนครับ
รับรองไม่ผิดหวัง เป็นนักร้องที่หน้าตาดีมีดีกรีเดอะสตาร์ที่เด็กที่สุดในเมืองไทย สิงโตทันโตร่วงงามค่ะ
วันใดที่เธอมืดมนจะคอยเป็นคนชี้ทางวันใดเธออ้างว้างจะคอยกุมมืออยู่ข้างกายวันใดที่เจอคลื่นลมจะเป็นเรือน้อยพาเธอไปยังจุดหมายสุดไกลแค่ไหน อย่ากลัวอย่าได้หวั่นไหวฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
ท่านผู้ชมครับหมดเวลาของผมแล้วสวัสดีครับ
ใจเย็น
เฮ้ยกลับมาก่อน เราอย่าไปน้อยใจในความหล่อของเรา
ใช่ใช่ใช่
นี่วันนี้น้องสิงโตมาพวกพี่สามคนนี้ดู drop ไปเลยทีเดียว
เฉาเลยดีกว่า
เรียกว่าตายเพราะความหล่อของน้องสิงโตเลยก็แล้วกัน
หล่อมาก
เสียงดีร้องเพลงก็เพราะเพราะแถมเรียนเก่งด้วยครับ
ตอนนี้น้องสิงโตเรียนอยู่ที่ไหนฮะ
เรียนที่ธรรมศาสตร์นะครับ
ธรรมศาสตร์
โอ้นี่คือเอ็นเอ็นติดคณะวิศวะโยธาใช่ไหมครับ
วิศวโยธา
โอ้โห
เป็นรุ่นน้องพี่เชา
ครับ
เพราะพี่เชาก็ติดวิวะเหมือนกัน
วิวะอะไร
วิศวะเครื่องแกงครับผม
ครับ
เคยได้ยินแต่วิศวะเครื่องยนต์นี่มันเป็นคณะอยู่ติดกัน
มีวิศวะเครื่องยนต์วิศวะเครื่องกลวิศวะเครื่องแกงครับผม เอกมัสมั่นโทเขียวหวาน
ขอสักหม้อได้ไหมครับ
ได้เลยเดี๋ยวไปเอาที่ห้าม บ้าเหรอ เออ
ตอนนี้เนี่ยน้องสิงโตเนี่ยเรียกว่าจะเริ่มเป็นเถ้าแก่เองแล้วใช่ไหมเห็นได้ข่าวมาว่าบอกว่าจะเปิดร้านของตัวเอง
ใช่
ร้านอะไรครับ
ก็เป็นร้านอาหารอีสานครับชื่อว่าร้านตำสตาร์
ตำสตาร์
สตาร์
มันน่าตกใจตรงไหน
พี่โปรโมทให้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวแต่งเพลงให้
โอเค
คิดท่าตำให้แม่ด้วย
ครับได้ครับผม
ไปหนึ่งสองสาม
พบกับส้มตำสตาร์
พอแล้ว
เออเป็นท่าใหม่ อันนี้นี่คือใครเป็นคนตำครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
เป็นคุณแม่ครับ เป็นคนทำแล้วก็เป็นคนบริหารครับ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเมื่อกี้นี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ไม่มีครับไม่เคยเอางี้ดีกว่าขายอะไรบ้าง
ไม่มีอ๋อ ก็จะเป็นอาหารอีสานนะครับ อย่างเช่นตำส้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ส้มตำครับ
เออบ้านผมเรียกงั้นนะพี่
อ้าวเรียบร้อย
นี่
โอ้ขอโทษครับ
อ๋อที่ขอนแก่นเขาเรียกตำส้ม
ใช่ครับ คนอีสานจะเรียกว่าตำส้มอะไร
อ๋อ
อ๋อแต่ก็คือส้มต
ส้มตำครับ
ส้มตำนี่เป็นคนที่ไหนนะครับ
ใช่ครับ เป็นคนทุกที่ครับ
อ๋อดอกสองเรียบร้อย
แบบนี้เป็นคนจังหวัดอะไร
ำ
เอ่อเกิดที่จังหวัดขอนแก่นครับ
อ่าเป็นคนขอนแก่น
ขอนแก่นอ๋อโอ้แสดงว่า เสน่ห์ไปจังหวัดจากคนขอนแก่นนี่เรียกว่าสุดยอดอยู่แล้ว
ถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องอาหารอีสานเนาะ
นะ
ใช่ครับผม
นะครับที่ขอนแก่นนี่คือเปิดร้านอยู่ป่ะครับ
ใช่ครับ เมื่อก่อนก็คุณแม่เปิดร้านที่ขอนแก่นนะครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มาเปิดอีกสาขาหนึ่งครับ
อ่า
สาขาอีกครับ
อยู่ตรงไหนครับ
เอ่ออยู่ลาดกระบังหนึ่งนะครับ
ลาดกระบังลาดกระบังหนึ่งอยู่แถวไหนครับ
อยู่ แถวแถวลาดกระบังสอง
อ๋อจะถอดรับการสอง
เลยไปอีกนิดนึงเนี่ย
อืมอืม
ถึงลาดกระบังสาม
นู้นดีกว่า
แล้วไงเลยไปอีกนิดนึงเป็นไงต่อ
มีลาดกระบังสี่ปะล่ะ
แน่นอนนะว่างก็แวะกันไปได้นะร้านของ
ค่ะ
Singto อัมสตาร์นั่นเอง
ลาดกระบังหนึ่งนะคะวันนี้สิงโตจะมาร่วมขำอะไรกับเรานะคะเธอระชนค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ว้าย แล้วไม่น่าเป็นจุดขนาดนั้นน่ะ
ผสมกับพันธุ์ดาเมเชียน
ผู้กอง
ฮะ
หิวไหม
ทำไม
สงสัยเย็นนี้ได้กินไก่
อยู่ที่ไหน
เนี่ยไก่ที่มาขันอยู่ข้างๆนี่ยิงไฟ
อันนี้ไม่ใช่ไก่ อันนี้กูเอง แต่งหน้าถ้าคนดูจำกูไม่ได้เลยทีนี้ เอา
ว่าไงพลทหาร
ครับตอนนี้สามเรารายงานมาว่าข้าศึกกำลังสามร้อยกว่านายพร้อมอาวุธหนักประชิดติดกองทัพเราแล้วครับผู้กอง
แต่ผมว่าไม่น่าจะหนักนะ
ทำไมครับ
ถ้าหนักแล้วมันจะแบกมาได้ยังไง
สุดยอดผู้กองเล่นสบังเกอร์กับพือ
ผมล้อเล่นทุกคนเชื่อมือผมเถอะนะ
ครับผม
ผมผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะลบมาเยอะ
ผู้กอง ไอ้คำพูดนะใช่แต่ท่าทางอ่ะอันนั้นมันของยิ่งยงเขา
แล้ว สมจิตจงจอหอเขาทำกันยังไง
สมจิตจงจอหอเนี่ยเขาทำงี้เออผมเจ็บมาเยอะผมโดนมาเยอะ
ผมเจ็บมาเยอะผมเดินมาเยอะ
ดู ขนาดทำขี้เหร่มันยังหล่อนะเดี๋ยวดู
ผมอยากรู้ทิศเหนืออยู่ตรงไหน
ฮะ
พลทหาร
ครับผม
ไปดูให้ผมสิว่าทิศเหนืออยู่ตรงไหน
ทิศเหนืออยู่ที่วัดครับบวชเพิ่งศึก
คนละทิศ ผมหมายถึงทิศทางนะทิศทางทิศทาง
อ๋อทิศทางอ๋อทิศทางอยู่ครับผมเดี๋ยวผมไปดูครับ
อ่า
อ๋อผู้กองครับทิศเหนือผมรู้แล้วครับอยู่ด้านไหน
ด้านไหน
ทิศเหนืออยู่ด้านนี้ครับ
แล้วคุณรู้ได้ไงคุณไม่ได้ใช้เข็มทิศ
เพราะจมูกอันสุดยอดของผมสามารถดมรู้เลยว่าทิศเหนือแน่นอนเพราะผมได้กลิ่นเขากำลังทอดแคบหมูกันอยู่ ส่วนทิศใต้ผมก็รู้แน่นอนว่าเป็นทิศใต้เพราะว่าผมได้กลิ่นเขากำลังทำแกงไตปลากันอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ไปสุพรรณไม่ได้กินจักรแล้ของท่านบรรหารเลยบ้า
ผมขอเช็คอินลง เฟซบุ๊ก นิดนึงนะ
เช็คอินลงเฟซบุ๊กข้าศึกก็รู้หมดเลยว่าเราอยู่ที่ไหน
เฮ้ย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 คุณคุณพูดอย่างนี้คุณไม่ให้เกียรติผู้กองนะครับ คุณรู้ไหมว่าผมไม่เคยรับข้าศึกคนไหนมาเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ผมเลย สบายมาก
รอบคอบใช่เว้ยเฮ้ยไอ้มึงเล่าไอ้มึงเล่าโอ้ย ข้าศึกได้ตายในต้นโมก
ฮะ
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยนี่ทหารบ้านป้าเอาต้นโมกยิงข้าศึกนะฮะ
ข้าศึกจะได้รู้ไงว่าเรามีต้นโมก
โอ้โหในบ้านมันก็มีไม่ใช่บ้านเรา
เอาเหรอ
เออ
เอาไม่ไม่ไม่
พอครับผู้กอง
เฮ้ยพวกคุณพาผมเล่นอะไรเนี่ย
จะบ้าเหรอ
พวกเรา
ครับผม
ถือปูน
ถือปูนมาฉาบกันให้เรียบเลย เขาไม่จะถือปูนถือปูนมาเป็นกองทัพงูเห่าเลยเหรอ
เอาเหรอ เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห
พวกเราตั้งปืน
ตั้งปืน ข้าศึกมาแล้ว
นี่เลยงั้นผมขอถ่ายรูปลงอินสตาแกรมหน่อยนะ
โอ้โห
มา
ฮะ
มาเฮ้ยพลทหาร มาดิ
โอ้
อย่าลืมยิ้มหวาน
แต่ตายไม่มีเวลาถ่ายรูป
หนึ่ง สองสาม
อ่า
แชะ โอเค
พร้อมนะ
โอเค ข้าศึกเยอะจุงเบย บอกกงกงนะ พูดจริงๆเขากลัวมวก อุอิอุอิ มายมกสามร้อยตัว ภาพมันมัวมัว
ตายมึงตาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพลทหาร
ครับ
ภาพมันไม่ชัด ไปถ่ายรูปให้ผมสิ ไป
ภาพป้านะ
คนเราตายครั้งเดียวเกิดครั้งเดียว
ขออนุญาตใช้กล้องหน้านะครับจะได้เห็นผมด้วย
มา
หนึ่งสองสาม วาดเอาไป
รูปมันไม่ชัดนี่หว่าไปถ่ายไหม
รูปไม่ชัด
ใช่
เป็นมึงจะถ่ายชัดไหมอยู่ในสนามรบเนี่ยฮะ
ผมเป็นผู้กอง
โอ้ผู้กอง
เป็นพลทหาร
กูไม่น่านับถือตั้งแต่ลงเฟซบุ๊กแล้วไหนผู้กอง
ฮะ เล่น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 บ้า จังหวะนี้กำลังดีผมขอถ่ายรูปลงทวิตเตอร์หน่อย ชูสูง ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆ จะบ้าเหรอ คุณจะกลัวทำไมผมผ่านมาเยอะผมเจ็บมาเยอะเอาไหมชูชูดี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 กำลังสวยกำลังสวย หนึ่ง สองสามแชะพลทหารพร้อมหรือยัง
กูพร้อมแล้วกับกูเดินมาแล้วนะผู้กอง
พร้อมแล้วพวกเรา
ไปไปบุกบุกไปบุกเลย
บุกเลย
บอกให้บอกแล้วไม่มีกูมาคนเดียวแล้วเนี่ย ทิ้งกูหมดเลย
ผู้กองครับ ตอนนี้นะพลทหารของเราเนี่ยบาดเจ็บล้มตายไปมากมายนะครับผู้กอง แล้วข้าศึกก็บุกหนักเหลือเกินผมว่าเราสามคนเนี่ยคงจะไม่อยู่นะครับผู้กองครับ
ฝั่งนู้นมีแต่อาวุธหนักทั้งนั้นเลย เฮ้ยระวังมันจะคว้างระเบิดน้อยหนามา
เฮ้ยหลบแล้วไอ้ไอ้ไอ้ระเบิดน้อยหนาเฮ้ย ระเบิดน้อยหนาจริงด้วยกำลังหิวเลยกู เฮ้ยผู้กอง
ฮะ ทางนั้นมันจะยิงปืนของใส่เรา
เฮ้ยหลบแล้วไปเอาปืน เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยบ้า มาเป็นคนขนาดนี้ไม่ให้สากมาด้วยเลยล่ะ
อยู่นี่
โอ้ยไอ้ทหารพวกนี้
ส้มตำครกหนึ่ง
ไอ้บ้าเลยมาจากอ่างศิลาพวกโยนทั้งโคกทั้งน้อยหนามาขนาดนี้
เอาผู้กอง
ฮะ
ได้ข่าวว่าจะเปิดร้านส้มตำเอาไปเลยแล้วกันไม่
พลทหาร
ฮะ
โคกผมมีแล้วผมขาดแต่ตู้แช่
ไอ้บ้า ไอ้พูดเนี่ยลูกซื้อมันก็ยิงมาให้หรอก
เอาเหรอ ผมว่าไม่ได้การละเราอยู่อย่างเงี้ยเราต้องเสียเปรียบแน่
ฮะ
ผมว่าเราต้องบุกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
บุกอ่ะ
ลงมาก่อนลงมาก่อน มีเรียกกลับมาเล่นด้วย ผมว่าเราต้องบุกแต่ แต่ ผมรู้สึกมีเกียรติมาก ที่ได้ร่วมรบพร้อมกับทุกคน ผมสัญญา ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีทางทิ้งพวกคุณแน่นอน เฮ้ย พอแล้ว เฮ้ยอะไรจะเคิร์ฟขนาดนั้น
พยาวอยู่ขนาดนี้ไม่ดูดปากก็บุญหนักๆนะ
เอาไป
ไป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 
ไป ไปไปผู้กองผู้กองก็เหยียบกับกับระเบิดเหรอกับข้าว ดูสิแล้วจะกินอะไรเย็นเนี่ย
อะไรกันจะตายจะมาห่วงกับข้าวอีก
ใช่ทหารบ้านป้าเอากับข้าวไว้หน้าบังเกอร์กันเนี่ยฮะ ไปพวกเราบุก
บุก
ผู้กองฮะ ผมก็เหยียบกลับเหมือนกันครับผู้กอง
กับข้าวอีกแล้วสิ
ใช่เป็นแกงไตปลา เหยียบกับระเบิด
ว้ายการระเบิดการระเบิดไอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่ากลัวเด็ดขาด
ไอ้ตรงเนี้ยกูต้องเป็น นี่มากลัวอะไรแทนฉันเนี่ยบ้าบอปะเนี่ย
พลทหารอยู่นิ่งๆครับผมไม่ต้องกลัวผมบอกคุณแล้วไงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่มีวันทิ้งพวกคุณ ผมจะไปตามคนมาช่วยคุณ
กูไม่ทิ้งมึง
เพื่อน
กูไม่กินเพื่อนกูไม่ทิ้งมึง
เพื่อนเลย
กูไม่ทิ้งมึง
เพื่อนอย่าทิ้งฉันนะเพื่อนนะโอ้ยมึงทิ้งกูอะไรงานแต่งเมื่อกูจะจ้างหมอนวดไปร้องไห้
เดินดีๆนะไอ้แก
โอ้ย
จามิกเองจำได้ไหม ที่ที่เนี่ยเราเคยร่วมรบด้วยกัน
จำได้ ผู้การ เราเคยสัญญาอะไรใครไว้ไหมอะ
ฉันจำไม่ได้ว่าจามิกฉันแก่แล้ว
จำไม่ได้ว่าสัญญากับใครสัญญากับกูนี่ไง บอกว่าเดี๋ยวก่อนรอแป๊บเดี๋ยวกูมาช่วย หายวับไปยี่สิบกว่าปีนี่กูรอมึงอะปลากระป๋องมึงยังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย กูรอจนยำมันบูดหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไอ้แก ตอนแรกฉันก็จะมาช่วยแกนะแต่เมียฉันน่ะมันบังคับไว้บอกว่าให้ศึกสงบก่อนถึงมาได้
ศึกสงบถึงมาได้แต่มันสงบไปยี่สิบกว่าปีแล้วนะผู้กอง
เออ เกิดว่าลูกฉันมันจะบวชนี่ดีนะนี่ที่มันเลื่อนบวชเนี่ยข้าถึงมาหาเองได้
ประเสริฐแท้รักครอบครัวแต่ไม่รักกู
ส่วนกูอยากมา แต่พอดีว่าไอ้เนี่ยไม่ให้มาให้กูไปเรียนเก็บกู้ระเบิด กูเพิ่งเรียนจบมาเนี่ย
เพิ่งไปเรียนจบมาเอาเวลาเรียนไปตามคนมาช่วยกูจะไหวกว่าไหม
ทำไมกูคิดไม่ได้วะ
เอาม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 า
เฮ้ย
ดีผู้กองตั้งแม่มึง
เออ ใครอะ
โอ้โห สีภรรยาหรือว่าเมียนั่นเอง ตอนแรกมีสองคนไม่อยากจะคุยเห็นขนาดมีสองคนมาแล้ว ไอ้คนที่สองก็ทนไม่ได้อะเต้ เอออยู่กับเราก็บ่นน้อยอกน้อยใจหาว่าเราไม่มีเวลาให้จะมีเวลาได้ไงกูยืนเหยียบกับระเบิดอยู่ นี่คนนี้ก็ทนได้ รักทุกอย่างทนได้ทุกอย่าง
แล้วนี่เอ็งทำยังไงไอ้นางหนูนี่มันถึงท้องได้
ไอ้ตอนทำไม่ต้องไปคิดหรอกมันพิสดาร เดี๋ยวเล่าให้ฟังเออเดี๋ยวเล่าให้ฟังช่วยกู้ระเบิดจากขากูก่อน
เอ็งจะช่วยดิสามี
ไหวไหมมึงเนี่ย
ไหว
เออเอานะ
ฝากลูกก่อน
โอ้ยสงสารประเสริฐแท้พวกคุณเลย
โอ้ย
เป็นไร โอ้ย เออเป็นไร
มึงไงต้องกู้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
มึงเหยียบฝากระป๋องผลไม้
มึงว่ายังไงนะ
ฝาผลไม้กระป๋องอะ
ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย กูยืนเหยียบฝาผลไม้กระป๋อง ฝานี้เนี่ยนะ ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่เสียแรงที่พวกแกมาเยี่ยมฉัน เออดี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  เดี๋ยวฉันเนี่ยนะ ถอนขาออกจากฝาผลไม้กระป๋องได้แล้ว ขออนุญาตพาเมียไปไหว้แม่เขาจะหน่อยไม่เจอแม่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ไปสิไป
ล่ำลากันซะนะหนูนะเสร็จแล้วก็ตามป้าไปลูกเออ เดี๋ยวป้านำหน้าไปก่อนป้าไปก่อนลูกเอ้ย
เดินดีๆนะไอ้แกที่นี่เขายังกู้ระเบิดไม่หมดนะ
วัวตายแล้วทำไงอ่ะป้า พี่ดูแลเอง อะไรอีก
พี่มิกครับ
โอ้
ของพี่น่ะมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไงมึงเอาแล้ว
อันนี้เขาผิวขาวพี่ไม่ชอบหรอกพี่ชอบดำๆโอ้ โห ผู้การขอแล้วกันนะ ไปน้องสาวไปกับพี่นะ
ไอ้นี่ขอหน้าด้านๆ
ไปไป
อยากลองแบบขาวๆบ้าง
ท่านสหายทั้งสองข้าไม่ได้ชอบการดื่มสุราแต่ข้าชอบบรรยากาศในการร่ำสุรายิ่งดื่มกับสหายที่รู้ใจสิบไหก็ไม่เมา <laughs> เอ้าดื่ม
มาเรียกมาเรียก มาเรียก
เราคบกันมาเป็นเวลาหลายสิบปีท่องในยุทธจักรมานับไม่ถ้วน จนเดี๋ยวนี้ท่านเอี้ยของข้ามีลูกไว้แล้วสอง
ใครบอกว่ามีคนเดียว
ข้ามีสองคนคนเล็กเมื่อคลอดเพิ่งอาทิตย์ก่อน
คนเล็กกับฝีมือของข้าเอง
แม่ ถึงว่าหน้าไม่เหมือนข้าแอบสงสัยยามอยู่ตั้งนานที่แท้ก็สหายนี่เอง ข้าขอแสดงความดีใจด้วยที่ท่านมีลูกกับเมียข้า
ชน เดี๋ยวก่อนท่านเอี้ย ท่านไม่โกรธเลยสักนิดเดียวเหรอเนี่ย
ไม่ หายกัน
โอ้ย ไป
เจ็กตังนะอ่ะแล้วก็เป็ดก็เจ็กตังเลืองทั้งหมดหนึ่งพันตังเลือง
ขายแพงขนาดนี้เนี่ยเท่าแก่เจ้าของร้านไม่รวยตายเลยเหรอ
เท่าแก่ของข้าเนี่ยรวยแต่ว่าตายไปแล้วอ่ะ
ตายไปแล้ว
ไอ้แม่ใหญ่ โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเหรอเห็นเมื่อวานเขานั่งลกน้ำกันอยู่
อันนี้รถดับดำหัวเขาเรียกสงกลาง ซีเฟอร์
เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านสหายข้าเนี่ยชอบการร่ำสุรา แต่ข้าไม่ชอบบรรยากาศในการจ่ายค่าสุรา ข้าขอตัวก่อนแล้วกันนะ
ยังอยู่
ไอ้ธรรมดาง่ายจะง่ายกว่าไว้ไว้
โอ้โหไปอย่างหน้าด้านๆเลย ท่านเอี้ย เอี้ยจริงๆ
โอ้ยเหลือเขาคนเดียวใช่ไหม
สี่
สี่คนนะครับ
สี่ตี ถ้าทางไม่มีเงินจ่าย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเรามีบริการแบบใหม่เพิ่งจะต้องมาอยู่ในยุคทภพนั่นคือบัตรเครดิตอะไรอะบัตรเครดิตอะให้พนักงานเราเป็นคนตอบ
สวัสดีครับกระผมเป็นเจ้าหน้าที่จากแบงค์ครับ
เจ้าที่จากแบงค์
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ข้าชื่อจอมยุทธโช
พี่ชอถ้าพี่ชอทำบัตรเครดิตกับเราเราสามารถให้พี่ชอซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้โดยไม่ต้องมีเงินสดติดตัวแค่พี่ชอทำบัตรเครดิตกับเราเท่านั้น
จริงเหรอ
ถ้าพี่ชอสมัครตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นพิเศษสมัครตอนนี้แถมฟรีกระเป๋าอเนกประสงค์ใส่เสื้อผ้าก็ได้หรือจะดาบพบกับกระเป๋าอเนกประสงค์ครับ
ลิซ่า
โอเคโอเคโอเคพอแล้ว รออย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องเต้นหรอกปล่อยให้อื่นเขาเล่นมั้ง
ค่าสมัครเลยก็แล้วกันเอามาเลย
ท่านพอจะมีสลิปเงินเดือนย้อนหลังผมสักหกเดือนไหมครับ
อะไรคือสลิปเงินเดือน
แสดงว่าพี่เป็นจอมยุทธฟรีแลนซ์ไม่เป็นไรครับตอนนี้นะครับทางเรามีนโยบายพิเศษนะครับสามารถทำบัตรเครดิตให้กับจอมยุทธฟรีแลนซ์ได้แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับอาจจะสามารถกดเงินได้แค่ครั้งละสามร้อยตำลึงเท่านั้น
เอา ทำ
งั้นรับไปเลยครับ บัตรเครดิตครับ
เนี่ยนะบัตรเครดิต แล้วมันจะรู้ได้จริงไหมเนี่ย
รู้ได้จริงสิ โอ้ย เป็นลูกที่เครื่อง
ลูกมีดในครัวให้เลยนะมีดในครัวมันทื่อแล้วทำอาหารบ่อยอ่ะลูกให้ด้วยหนึ่งเล่ม
เดี๋ยวข้าไปจัดการให้เดี๋ยวมีดเล่มใหม่มาให้นะ
อ่าโชคดีนะรีบกลับมา
อุ้ย เฮ้ย ค่าอาหารต้องพันตำลึงไม่ยังไม่ได้จ่ายเลยเฮ้ยเอาบัตรกลับมาลูกให้ก่อนเดี๋ยวเออตามลงไป
เราจะมาดูซิว่าสองมือเปล่าๆล้วงไปในไหจะมีอะไรบ้าง
มึงยังกล้าเล่นอีกเหรอ
เป็นไงเป็นไง
Singto เป็นเล่นมาเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงวันนี้มาเจอพวกเราครอบครัวขำ
ก็ต้องบอกว่าสนุกมากครับเพราะว่าคือแต่ละบทที่ได้รับคือเป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับแล้วก็คือพี่ๆนักแสดงที่เล่นด้วยแต่ละคนเนี่ยพี่เชา พี่โจ๊กพี่มิกอะไรเงี้ยครับก็พี่ท่านอื่นด้วยคือตลกทั้งนั้นเลยครับผมแบบเล่นขำกันมากครับ
คือช่วงซ้อมนี่เรียกว่าน้องเขาขำขี้แต่ขี้แต่เลยแหละครับ และยังไม่มีเพียงเท่านี้นะครับแต่ตอนนี้ครับเราต้องไปพักกันก่อนเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาพบกับซิทคอมวาไรตี้ครอบครัวขำครับ
เห็นไหมคะ เดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วถามน้องสิงโตก่อนหลังจากที่แสดงไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ระหว่างร้องเพลงกับการแสดงตรงนี้เนี่ยชอบอย่างไหนมากกว่ากันนะ
ก็ชอบทั้งสองอย่างครับมันสนุกคนละแบบครับจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากที่ได้มาเล่นฮาๆเพราะปกติเล่นละครก็จะค่อนข้างดราม่าอะไรเงี้ย
ครับผม
โอ้โหวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับน้องสิงโตครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ แต่ก่อนจากกันในวันนี้ครับเรามีโจ๊กขำๆจากคุณโจ๊ก
ค่ะ
จัดให้ครับ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโจ๊ก ครอบครัวนี้ประกอบด้วยสามคนมีพ่อมีแม่และมีลูกพ่อเป็นตำรวจ
ครับ อ่า
กลับมาจากบ้านเลิกงานมาครับเอาเครื่องจับความเท็จรุ่นใหม่กลับบ้านมาด้วย
จ้า โอ้
เพื่อที่จะทดสอบใช้กับลูก
อ่าฮะ
เอาเข้าบ้านมาใช่ไหมเออลูกก็มาแล้วอายลูกมานี่สิ
อ่ะ
เปิดเลยติ๊กถ้าเกิดใครโกหกมันจะดังอาด
อ่า
อ๋อ
เมื่อวานที่หนูไปค้างบ้านเพื่อนเนี่ยหนูไปทำรายงานจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
อืม
จริงครับ
อืม
อาด
โอ้โกหก
โอ้เอาแล้วลูกแล้วแล้วจริง ๆ แล้วผมไม่ได้ไปทำรายงานแต่ผมไปติวหนังสือกับเพื่อนครับ
อ่าฮะ
อาด
โอ้อีก
ลูกรู้แล้วว่าโกหกไปไม่รอดแน่นอน
อ่า
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเมื่อคืนผมไปดูหนังโป๊กับเพื่อนครับ
อ๋อ
เงียบ
อ่าฮะเครื่องไม่ร้อง
มันไปดูหนังโป๊จริง
อ่า
พ่อได้ยินดังนั้นโมโหมาก
ครับ
โอ้ย
เออ
น่าผิดหวังจริงๆสมัยตอนฉันอายุเท่าแกนะฉันไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
โอ้
แม่หัวเราะชอบใจ พ่อลูกคู่นี้นี่น่ารักจริงสมแล้วที่เป็นพ่อลูกกัน จบแล้วครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรโอ้โหสนุกสนานกันแบบนี้ทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับวันนี้เวลาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเจอเจอครอบครัวขำได้ใหม่ทุกวันพฤหัสกี่โมง
นะ ห้าทุ่มสิบห้า
ช่องอะไร
ช่องสาม
พบกับพวกเรานะครับในสัปดาห์หน้าใน ครอบครัวขำลาไปก่อนสวัสดีครับ